อะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำได้ก็ทำได้กับราชาชุดขาวเอ็มบัปเป้กับประตูจากฟรีคิกแรกในการค้าแข้งของเขาส่งผลให้มีสถิติเทียบเท่ากับโรนัลโด Hola สวัสดีครับชาวมาดริดิสต้าทุกคนวันนี้อยู่กับผมสมต่วยวัยรุ่นชุดขาวเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่าจดจำมากๆนะครับสำหรับแฟนบอลราชันชุดขาวทุกคนรวมไปถึงเจ้าตัวอย่างคลียนเอ็มบัปเป้ด้วยกับในเกมเกมหนึ่งในลาลิก้าครับที่บอกเลยนะครับว่าถ้าดูก่อนเกมจะเตะเผินๆเนี่ยก็น่าจะเป็นเพียงแค่แมตช์การแข่งขันในลาลิก้าที่ทางเรอัลมาดริดจะพบกับเลกาเนสก็ดูเป็นแมตช์ที่ธรรมดาทั่วไปไม่น่ามีอะไรที่น่าจดจำสักเท่าไหร่ครับแต่ที่ไหนได้ครับในเกมนี้มีสถิติเกิดขึ้นมากมายเบื้องต้นนะครับก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าในเกมนี้เป็นลาลิก้านัดที่ ยี่สิบเก้า ของฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ครับแล้วทางราชาชุดขาวเนี่ยนะครับก็สามารถเปิดซานติอาโกเบอร์นาเบลเฉือนเอาชนะเลกาเนสไปได้ในสกอร์ สาม ประตูต่อ สอง ครับหลายๆคนก็คงถามว่าโอ้โหทำไมเจอกับทีมท้ายตารางถึงยากขนาดนี้บอกเลยนะครับว่าเลกาเนสเนี่ยในฤดูกาลนี้ไม่ธรรมดานะครับเขาสามารถบุกไปชนะบาร์เซโลนาได้ที่บ้านด้วยนะรวมไปถึงณเวลานี้ครับเขามีพลังแฝงหนีตกชั้นและอีกหนึ่งปัจจัยนั่นคือการที่ทางเรอัลมาดริดครับมีการ rotation นักเตะค่อนข้างเยอะจริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะว่าคนที่เล่นดีในเกมนี้เนี่ยไม่ใช่มีเพียงแค่เอ็มบัปเป้นะอย่างจูดเบลลิงแฮมอะไรอย่างเงี้ยก็โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมยังอยู่ในมาตรฐานที่สุดยอดของตัวจูดครับแต่สปอตไลท์เนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับเลยว่าน่าจะไปจับที่ตัวของเอ็มบัปเป้มากกว่าหน่อยนึงนะครับโดยความที่มันมีสองสถิติใหญ่ๆที่เกิดขึ้นสำหรับตัวเอ็มบัปเป้นั่นเองนะนอกจากประตูแรกของตัวเขาในเกมนี้ของเอ็มบัปเป้นะครับที่เป็นการยิงแบบปาเนงก้าเหนือเหนือสุดสวยไปแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่ามีอีกประตูหนึ่งครับเป็นประตูชัยในเกมนี้แถมเป็นประตูที่สร้างสถิติใหม่ขึ้นถึงสองอย่างเลยนะสำหรับเอ็มบัปเป้นั่นคือลูกฟรีคิกช่วงนาทีที่ เจ็ดสิบห้า ครับณเวลานั้นนะครับสกอร์เนี่ยเท่ากันอยู่ที่ สอง ประตูต่อ สอง ครับแล้วเกมเนี่ยค่อนข้างตึงมือกันเลยทีเดียวแต่ในจังหวะนี้ครับเมื่อเรอัลมาดริดครับได้ลูกฟรีคิกจากการทำฟาวล์ของฝั่งเลกาเนสอยู่ใกล้ๆกรอบเขตโทษฝั่งเลกาเนสเนี่ยนะครับก็มีคนมายืนประจำการอยู่สองคนครับหนึ่งก็คือฟรานกาเซียนะที่ถนัดเท้าซ้ายเพราะว่าเหลี่ยมการยิงฟรีคิกลูกนี้ครับเท้าซ้ายต้องบอกเลยว่าดูจะเหมาะสมนั่นเองนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ยืนอยู่ด้วยกันนั่นก็คือคลียนเอ็มบัปเป้แล้วจังหวะที่เกิดขึ้นครับนั่นคือการที่เอ็มบัปเป้เล่นเปลี่ยนจุดกับฟรานกาเซียครับแล้วก็ยิงลอดกำแพงครับไม่ว่าจะเป็นกำแพงแนวตั้งหรือแนวนอนนะเข้าไปอย่างสวยงามครับซึ่งอย่างที่ได้แจ้งไปข้างต้นเลยครับประตูนี้ทำให้ราชันชุดขาวขึ้นนำสามประตูต่อสองครับและจบเกมไปในสกอร์นี้เลยเรอัลมาดริดคว้าสามแต้มที่สำคัญมาได้มากๆนะครับซึ่งสถิติที่มันเกิดขึ้นจากการยิงลูกฟรีคิกลูกนี้เนี่ยนะครับหนึ่งเลยนี่คือประตูจากฟรีคิกของเอ็มบัปเป้ ลูกแรกในการค้าแข้งระดับสูง หรือว่าจะพูดง่ายๆว่าตลอดอาชีพของเขาเนี่ยนะครับเขาไม่เคยยิงฟรีคิกได้เลย ไม่ว่าจะกับสโมสรไหนๆก่อนหน้านี้ที่เขาเคยค้าแข้งมา แต่เขาก็สามารถมาทำได้กับเรอัลมาดริดนั่นเองนะ เป็นสิ่งที่น่าจดจำสำหรับตัวเขามากๆครับ และอีกอย่างนึงครับ ลูกนี้คือลูกที่ สามสิบสาม ของเจ้าตัวในการเดบิวต์ซีซั่นแรกกับเรอัลมาดริดนะ ซึ่งมันไปเทียบเท่ากับไอดอลของเขาอย่างคริสเตียโนโรนัลโดพอดีครับที่ทางโรนัลโดเองในซีซั่นแรกกับเรอัลมาดริดเขาทำไว้ที่ สามสิบสาม ประตูครับณเวลานี้เอ็มบัปเป้ยิงได้เท่ากันแล้วในซีซั่นแรก แถมตัวเอ็มบัปเป้เนี่ยนะยังมีเวลาอีกเหลือเฟือครับที่จะแซงโรนัลโดขึ้นไปเผลอๆเนี่ยนะครับอาจจะทำลายสถิติของอีบานซาโมราโนได้ด้วยที่ทำไว้ที่ สามสิบเจ็ด ประตูในซีซั่นแรกกับเรอัลมาดริดครับแต่ที่ผมบอกว่ามันน่าจดจำเนี่ยนะด้วยความที่ว่าโรนัลโดครับ ซี อาร์ เซเว่น เนี่ยเป็นไอดอลของเอ็มบัปเป้อย่างที่เราได้ทราบกันอยู่แล้วนะครับแล้วเอ็มบัปเป้ไม่เคยยิงฟรีคิกกับสโมสรอื่นเลยครับแล้วมายิงในลูกที่มันเทียบเท่ากับไอดอลของเขาเป็นลูกฟรีคิกซึ่งฟรีคิกคือ signature ของ ซี อาร์ เซเว่น อย่างที่เราทราบกัน มันดูค่อนข้างมี meaning มีความน่าจดจำอย่างไม่น่าเชื่อเลยแหละครับกับเกมธรรมดาธรรมดาในลาลิก้ากับเลกาเนสครับแต่มีสิ่งที่น่าจดจำเกิดขึ้นอย่างมากมาย ก็ยอดเยี่ยมครับสำหรับเอ็มบัปเป้ลุ้นให้ทำลายสถิติอื่นๆต่อไปเรื่อยๆแล้วกันครับยังพอมีเวลายังมีแมตช์การแข่งขันให้เขาได้ทำลายสถิติอีกพอสมควร แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวตรงนี้ก็ฝากคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับอาลามาดริดสำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้สมตัวขอตัวลาไปก่อน Gracias สวัสดีครับ